สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รีวิวแจ่วบองกกอกสูตรหนึ่งอีชั้นโทรไปหายายอบเชยพี่สาว ที่อยู่บางกอก ที่ตาพลยายแตนส่งแจ่วบองไปให้ 9 กระปุกวงเล็บ ไอ้พวกเอาไปหลอก FC ว่าอีชั้นอยู่ชลบุรีแจ่วบองถึงได้รับไวมากมาอ่านให้แตกนะคะ ให้ส่งบ้านพี่สาวที่กรุงเทพค่ะ ไม่อยากให้ตาพลยายแตนต้องเสียค่าใช้จ่ายมากแค่เอาใจจริงใส่ มาในแจ่วนี้ ก็ขอบพระคุณมากแล้ว ก่อนจะให้ยายอบเชย ให้ดาวแจ่วบองสูตรหนึ่งอีฉันเตือนสติหล่อนว่าเอาดีๆนะ ตาพลสั่งว่ายังไง ต้องอร่อย ยายอบเชยฮากาก ยายอบเชยนำแจ่วบองใส่บาตรไปแล้ว กินกันเองที่บ้านแจกเพื่อนบ้านไปตามที่สั่ง ว่าให้แบ่งกันกินและขณะนี้ กำลังทำการคั่วให้แห้งสนิท เตรียมแพ็คส่งฝรั่งเศส หากบุญ มีแจ่วบอง พี่ต้องมาถึง เสี่ยงดวงกันหน่อย ยายอบเชยบอกว่า สูตรหนึ่ง ให้5 ดาวได้เลยไม่เผ็ดมาก ถึงเครื่องถึงพริกถึงขิง ว่างั้นเถอะ กลิ่นหอม และที่สำคัญปลาร้าดีมาก แถมแทบไม่มีก้างติดมาเลย ก็ว่าได้ สรุปกินชิมทุกคนติดใจ แม้บางคนจะไม่เคยกินมาก่อน ก็ยังชอบความหอม และไม่เผ็ดมากไป รีวิวแล้ว ยายอบเชยเล่าต่อว่าโทรไปขอบคุณยายแตนตามเบอร์หน้ากล่อง มีเสียงสาวๆรับแล้วร้อง เรียกป้าป้าพี่สาวคุณบุหลันโทรมา ยายอบเชย เลยได้คุยกับยายแตน ขอบอกขอบใจ และ อยากจะส่งเงินไปเป็นค่าเสียหายแจ่วบอง9 กระป๋อง ยายแตนตอบไปว่าไม่ขอรับอยากทำให้เห็นว่าป้าบุหลันอยากกินพอได้ยินว่า เพราะอีฉันอยากกินยายอบเชยวากขึ้นมาดุอีฉันให้ยายแตนฟังซะงั้น ว่าอีฉันจะอยากกินอะไรนัก ทำให้ยายแตนและชาวกกอกต้องลำบากท้ายสุดยายอบเชยบอกยายแตนว่า หากไม่รับเงินยายอบเชยจะขอส่งของกลับไปตอบแทนน้ำใจละกันอีฉันเลยว่ายายอบเชยน่าจะทำ ไตปลาแห้งไปให้ตาพล เอาข้าวเหนียวจกบ้างฮา แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันหน่อย ท้ายสุดก่อนจะวางสายยายอบเชยบอกว่าเสียงยายแตนฟังดูแล้ว เป็นเสียงคนซื่อๆอีฉันบอกไปว่ายายแตนไม่ใช่แค่คนซื่อยายแตน ยังนมแบนอีกด้วย พูดแล้วรีบวางสายก่อนจะโดนยายอบเชยด่าเช็ดฮ่าฮ่า ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ FC ลุงแข็งปานหินเงาความจริง วันเกิดขอให้ลุงพลมีความสุขตลอดไปคิดสิ่งใดสมความปรารถนา นะครับ หลังจากลุงพลถูกจับ อุ้มเด็ก FC ช่วยกันนำความจริงที่สำคัญออกมามากมาย มีบทความมี YouTube มี FC และท่านทั้งหลายที่รักความยุติธรรมช่วยกันออกความคิดเห็นใต้โพสต์จนทำให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองตำรวจทหารอัยการผู้พิพากษานักกฎหมายทีวีและทุกวงการพากัน ตกใจสุดขีด คิดไม่ถึงว่ามีการหมกเม็ด หมายเอาคนดีติดคุก และปล่อยคนผิดลอยนวล ผู้ใหญ่ส่งเจ้าหน้าที่มาสืบเสาะเพียง2 เดือนก็ได้หลักฐานความจริงแน่ชัดว่า พวกทำความผิดคือใครบ้าง ทุกอย่างจบแล้วรอเวลาอีกไม่นานทุกอย่างจะเรียบร้อย รอได้ไหม FC และท่านที่เอาใจช่วย รวมทั้งคนหนุน คนทำผิด ตัวจริง ส่วนลุงคือตัวปลอมนะ เรามีบุคคลสำคัญคือท่านมาดามลาเต้เป็นกลไกช่วยประสานงาน ร่วมอยู่ด้วย ยังมีชัยชาแนลและปู่มหามุนี ช่วยไขความจริง เพียงแค่คลิปแรกของมาดาม ก็ทำให้ฝ่ายทำผิด สถานหนาวเงียบไปหมดทุกวงการต่างนอนรอคลิปสุดท้าย นอกจากนั้นยังมี YouTube ช่วยนำข่าว เช่น คุณ มุดาไกลบ้าน คุณนุ้ย คุณนาง คุณธนัน พี่หลวงมาไกล อาจารย์พิรชัด อาจารย์เสน ลุงมงคล บ่าวต้น ไทยบ้านนอก เชฟยัน จ่าเอ็ม ส่วนยูทูบเบอร์สายหวานเจี๊ยบ ช่วยให้ลุงป้าสบายใจมีความสุขเช่น ชิด ปากแปร เมเด หนูนา ซิลิน่า พอลลี่ มานา ยายจำลอง และช่องอื่นๆอีกมาก นึกชื่อไม่ออก โพสต์นี้ผมขอขึ้นปกด้วยนะ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยุ่งเหยิง ชี้นำในสำนวนสอบสวน เวลาตำรวจคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา ศาลท่านพิจารณาและใช้ดุลยพินิจ ที่เป็นธรรม ตำรวจไม่เคยบอกหรือฟ้องว่าคนอื่นใช้อิทธิพลชี้นำ ในสำนวนและ ยุ่งเหยิง กับพยานหลักฐาน เพราะคนที่ทำเช่นนั้นได้ ต้องตำรวจยศใหญ่กว่า หรือตำแหน่งใหญ่ ตั้งแต่ ผู้ว่าจังหวัด ถึงนายกรัฐมนตรี และพนักงานสอบสวนหรือคนคุมคดี คนใดจะกล้าฟ้องเจ้านายตัวเองจริงไหม พวกเรา เป็นเพียง YouTube และ นักวิจารณ์ตัวจิ๋วภายนอก ย่อมไม่มีผลเปลี่ยนสำนวนของพนักงานสอบสวน และทนาย เจ้าของคดีได้ เพราะสมอง กับปากกาอยู่กับตัวตำรวจกับทนาย ดีเสียอีก ที่ได้เลือก หลักฐานจาก YouTube มาประกอบสำนวน เดือนกุมภาถึงมีนา 64 มี ผู้พูดเรื่องชี้นำสำนวนสอบสวน ท่านที่เขียนสำนวนไม่กล้าฟ้องหรอกเพราะเอาผิดไม่ได้ อีกอย่างจะถูกเจ้านายมองว่าพนักงานสอบสวนคนนี้ หรือทนายคนนี้ใจไม่นิ่ง ในการทำคดีเลยพลอยเสียราคาค่าตัว คนที่จะยุ่งในสำนวน ได้ ต้องยศใหญ่ กว่า ถึงนายกละ ดังนั้น FC และ YouTube อย่าใส่ใจ พูดได้ตามสบายเลย ปลายพฤษภาถึงต้นมิถุนา FC และ YouTube ลุงน่ะแตกแยกกัน ผมเองเสี่ยงเขียนบทความ แม้หลายท่านจะโกรธเพราะไม่เข้าใจจุดประสงค์ของผม ก็ไม่เป็นไร แต่ก็สำเร็จทำให้พวกเรารักกันเหมือนเดิม ทนายสมเกียรติ ดีจึงปล่อยวาง ทุกคนกล้าพูดกล้าเขียน นำคลิปที่เป็นผลดีมาลงช่วยลุงพล 1 อาทิตย์มานี้ ท่านมาดามซึ่ง เป็นท่านหนึ่งที่ปิดทองช่วยลุงเต็มที่ด้วยใจมานาน ได้นำคลิปนายแม่ซึ่งเป็นเรื่องจริงมาลงหลายตอน แต่ถูกฝ่ายลุงอีกฝั่งตำหนิ แถมต่อว่าทนายสมเกียรติ ด้วยทั้งที่ท่านปล่อยวางไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ หยุดต่อว่าฝ่ายเราฝ่ายมาดามเถอะ เพราะเธอทำดีมากเพื่อช่วยลุง FC ลุงควรให้กำลังใจเธอ ช่วยกดติดตามมาดามมากๆ มาดามครบเครื่องจริงใจ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ